อร่อยและหอมมากค่ะนี่ของป้ายุ้ยนะคะ เป็นเมนูแกงเขียวหวานไก่ค่ะ แล้วก็ คลิปนี้ป้ายุ้ยก็จะ เน้นถึงการ ผัดเครื่องแกงนะคะว่า เรามีวิธีผัดยังไง ซึ่งมันเป็นวิธีที่ผัดแบบโบราณ ซึ่งแบบว่าการผัดแบบโบราณนี่คะยุ่งยากนะคะ เสียเวลา คือใช้เวลาเยอะ พอสมควรเหมือนกัน แต่ว่า เราจะได้ น้ำแกงที่ หอม กลมกล่อม และที่สำคัญ อาหารจะบูดยากค่ะ อยากให้เพื่อนๆติดตามดูให้จบนะคะ เพราะว่าการที่เราสามารถเข้าใจการผัดเครื่องแกง สมมุติเพื่อนๆดูแล้วเข้าใจว่าวิธีการผัดเครื่องแกงเนี่ยเราจะผัดยังไงเพื่อให้ได้อย่างนี้ พอเพื่อนๆจะไปทำแกงอื่น เพื่อนๆสามารถทำได้เลยนะคะ เพราะว่าหลักการมันคือเดียวกัน เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนวัตถุดิบที่เป็นเนื้อสัตว์ ผักอะไรอย่างนี้ค่ะ คือถ้าเพื่อนๆสามารถเข้าใจได้ ก็จะสามารถทำได้ทุกแกงเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่ป้ายุ้ย ทำแกงครั้งแรกป้ายุ้ยทำแกงตอนอายุ ประมาณ 12 ขวบ ไปแอบดูเขาทำ แล้วก็ คือเราทำแล้วเรามีความเข้าใจ หลังจากนั้นป้ายุ้ยสามารถทำได้ทุกแกงเลยค่ะ คืออาจจะดู ช้าหน่อย แต่อยากให้ดูนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์ค่ะ ติดตามกันดูนะคะ แกงเขียวหวานไก่ วัตถุดิบหลักๆนะคะ ก็จะมี น้ำพริกแกงเขียวหวาน ไก่ ชิ้นส่วนที่เป็นน่องสะโพกนะคะ แล้วก็มีกะทิ ใช้กะทิกล่องนะคะ ง่ายสะดวกดีค่ะ แล้วก็ ใช้มะเขือยาว โหระพา แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ ใช้น่องสะโพก ก็จะมีเนื้อติดกระดูก ก็จะกินอร่อยนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นพอสมควรนะคะ เพราะว่าพอเวลาเราแกงแล้วชิ้นจะหดลง สังเกตตรงหัวจุกเนี่ยค่ะ จะลาบจะไม่นูน ก็จะเป็นมะเขืออ่อนนะคะ ใช้เลือกได้สำหรับทุกมะเขือเลย ไม่ว่าจะเป็นมะเขือยาว มะเขือเปราะนะคะ ตรงหัวจุกนี่ค่ะ จะไม่นูน จะไม่นูนขึ้น จะเรียบๆอย่างนี้ค่ะ แล้วพอผ่ามาก็จะ เป็นมะเขืออ่อน จะไม่เห็นเม็ดนะคะ ลูกนี้ก็อ่อนนะคะ นะสันตรงเนี้ยเขาจะลาบจะไม่นูนขึ้นมา แล้วก็ให้เป็นสีเขียวเหลืองๆ เห็นไหมคะ แล้วไม่เห็นเม็ดดำๆ เพราะถ้ามะเขือถ้าผ่ามาเห็นเม็ดดำๆ อันนั้นคือมะเขือเริ่มแก่แล้วค่ะ ป้ายุ้ยใช้หมดแล้วกัน 5 อันนั้นได้ประมาณ 5 ช้อน เป็นน้ำพริกที่ตำเอง แล้วก็ ป้ายุ้ยก็ได้ทำคลิป ตำน้ำพริกเขียวหวานนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ สามารถที่จะไปดูได้นะคะ ผัดน้ำพริก ด้วยกะทินะคะ ค่อยๆหยอดไปทีละนิดนะคะ แล้วก็ผัดไฟอ่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำพริกจะไหม้ ผัดให้น้ำพริกสุก เราผัดไปนานๆเนี่ยน้ำพริกจะแตกมัน แต่คราวนี้ถ้าเราใช้กะทิกล่องอ่ะ จะไม่มันเหมือนกะทิ ที่คั้นจากตลาดนะคะ ป้ายุ้ยก็จะขอทางลัดด้วยการใส่น้ำมันนะคะ เราใส่น้ำมันประมาณสัก1ช้อนโต๊ะพอ เพราะว่าน้ำมันถ้าเราใช้ น้ำมัน ผัดเนี่ย มันจะแตกออกมาง่ายค่ะ แต่เราจะใช้แค่ประมาณ1ช้อนโต๊ะแค่นั้นเองนะคะ แล้วที่เหลือเราก็จะใช้กะทิผัด เราก็ เติมทีละนิดนะคะ ผัดกะทิแห้งแล้วเราก็เติมไปใหม่ อันนี้เป็นการแกงแบบโบราณ ขั้นตอนที่เราผัดน้ำพริกอ่ะ จริงๆแล้วจะค่อนข้างใช้เวลาอยู่ การที่เราค่อยๆผัดหยอดกะทิแล้วค่อยๆผัด ก็จะทำให้ เวลาเราแกงแล้วอะ แกงจะบูดยาก เพราะว่า เราเคี่ยว เราผัดนานๆเนี่ย ก็จะทำให้สุก แล้วก็ การที่เรา ผัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ความมันของกะทิ ผัดไปเหมือนกับว่า ความมัน จะไป ดึงน้ำมันหอมระเหย ในพวกสมุนไพรในพวกพริกในพวก พริกกระเทียม ผิวมะกรูดอะไรอย่างนี้ค่ะ จะดึงน้ำมันหอมระเหยออกมา ทำให้เครื่องแกงหอม พอแห้งเราก็เติมทีละนิดนะ เพราะถ้าเราเติมเยอะทีเดียว มันจะไม่เป็นเนื้อน้ำพริก แล้วก็ จะใสไปเลย แล้วถึงแม้เราจะ ผัด ถ้ามันใสถึงแม้เราจะผัดจะเคี่ยว กินเครื่องแกงเครื่องสมุนไพร ก็ไม่ออกมาหอมเท่าที่ควรจะเป็น แล้วก็หยอดกะทิไป ผัดมาได้สัก10 นาทีแล้วนะสังเกตตรงที่เดือดนะคะ ถ้าใช้กะทิสดน่ะ ตอนนี้ป่านนี้จะเริ่มแตกมันมาแล้ว แต่ถ้าเราจะใช้กะทิกล่องแล้วให้แตกมันเนี่ยค่ะ จะยากมาก แต่คราวนี้ถ้าป้ายุ้ยอยากจะ ให้มันขึ้นมันสวย อันนี้คือตามตรงเลยนะคะ มันต้องใช้น้ำมันพืชช่วยค่ะ เดี๋ยวดูนะคะแป๊บเดียว จะเริ่มขึ้นแตกมันอะไรค่ะ และที่สังเกตนะคะว่าถ้าน้ำพริกเราตำเองอ่ะ ก็ใช้เวลาในการแตกมันอยู่ แต่ถ้าน้ำพริกซื้ออ่ะ เราผัดแป๊บเดียว สีเขียว ถ้าเป็นน้ำพริกแกงเขียวหวานแป๊บเดียวสีเขียวก็ออกมา แต่ถ้าเป็นน้ำพริกแกงแดงแป๊บเดียวสีแดงก็ออกมา ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราทำไม่แล้วไม่เหมือนเขา เดี๋ยวตอนนี้เร่งไฟได้หน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าน้ำพริกเริ่มแฉะแล้ว อันนี้ป้ายุ้ยพูดตามตรงเลย ความเขียวอาจจะสู้ กะทิสดไม่ได้ แต่ถ้าการค่อยๆผัดน้ำพริกไปอย่างนี้ค่ะ ความหอมก็จะได้ออกมาเหมือนกันนะ เห็นไหมเนี่ยว่าถ้าเราผัดน้ำพริกค่อยๆผัด ปริมาณเพิ่มขึ้นแต่ว่า เนื้อน้ำพริกจะไม่ใสนะ และที่สำคัญ ทำให้ เครื่องแกงสุกและมีกลิ่นหอม จะกลิ่นหอมมากเลยแหละ และที่สำคัญถ้าเป็นน้ำพริกที่เราตำเองอ่ะ มันจะไม่แตกมัน แตกมันมาเนี่ย จะได้สีเขียวเนี่ย ค่อนข้างใช้เวลาแต่ถ้าเป็นน้ำพริกซื้อเนี่ย ผัดแป๊บเดียวสีก็ออกแล้ว ป้ายุ้ยก็สงสัยว่า เขาผสมสีหรือเปล่า ถ้าอยากได้กินของอร่อยต้องใจเย็นหน่อยเนาะ ค่อยๆหยอดอีกนะ เนี่ยจะเห็นนะคะ เริ่มแตกมันแล้ว พอตอนนี้น้ำพริก มันแฉะแล้วเราก็เร่งไฟได้อีกนิดนึงเพื่อเร่งให้แตกมัน แต่เราก็ต้อง คนเรื่อยๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ติดก้นกระทะ หยอดอีกนิดนึง มันแตกมาเยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่าอยากให้ได้มากกว่านี้จะได้สวยๆ โดยเรายิ่งผัดเนี่ยน้ำพริกก็ยิ่งหอม เห็นไหมคะ น่ะ แตกมันแล้วค่ะ แล้วพอน้ำพริกเราผัดได้ที่ เราก็จะผัดไก่ กับน้ำพริกนะคะ ก็จะใส่กะทิไปอีกนิดนึง เพราะถ้าดูปริมาณไก่แล้วก็พอสมควรคือผัดให้ มี น้ำแกง เคลือบไก่ โดยที่เรา คลายน้ำพริกตรงเนี้ย ยังไม่ให้ถึงกับใสนะคะ ก็ยังให้ข้นอยู่ อันนี้ก็ใส่ไก่ลงไปผัด นี้เราเร่งไฟอีกหน่อยนึง แล้วก็ ผัดให้ไก่สุกนะคะ เพราะพอเราผัด ไก่สุกแล้วเนี่ย เราจะเติมกะทิ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ แต่ถ้าเราผัดไก่ยังไม่สุกเนี่ย เราเติมกะทิไปเนี่ย จะทำให้ไก่คาวนะคะ เพราะผัดตอนเนี้ยต้องผัดให้ไก่สุก แล้ว พริกแกงก็จะเข้าเนื้อไก่ด้วย ตอนนี้กลิ่นหอมแล้วนะเนี่ย ไก่สุกเราป้ายุ้ยจะดูชิ้นใหญ่ๆที่เป็นกระดูกนะคะว่ามีเลือดแดงไหมแล้วถ้าเป็นชิ้น ก็จะใช้ตาหลิวตัด ถ้าตัดแล้วขาดง่าย ก็คือไก่สุกแล้ว แล้วก็คราวนี้เราก็จะเติมกะทิส่วนที่เหลือไป แล้วก็เร่งไฟให้แรงได้เลยอ่ะ เดี๋ยวพอ น้ำเดือดแล้วเราจะได้ใส่มะเขือ นะแต่ว่าจะลองชิมดูก่อนว่า น้ำพริกเค็มแค่ไหน เพราะว่าอันนี้น้ำพริก เราตำเอง
นอนไงนอนดีๆ
ป้ายุ้ยก็เติมน้ำตาลนะคะ เพราะชิมดูแล้วมันมีความหวานจากกะทิด้วยอ่ะ เติมน้ำตาล เติมน้ำตาลแล้วก็ น้ำปลา เอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวชิมดูก่อน สังเกตดูน้ำนะคะ เห็นไหมว่ามันไม่ใส มันยังดูข้นและดูเห็นเป็นเนื้อน้ำพริกนะคะ พอเดือดแล้ว ใส่มะเขือลงไปเลย เราชิมรสได้ที่แล้ว แล้วลองเช็คมะเขือนะว่าสุกหรือยัง ก็ใช้ตะหลิว ตัด ถ้าขาดง่ายก็ สุกแล้วนะคะ พอเสร็จแล้ว ก็ใส่ใบโหระพานะคะ จะกลิ่นหอม อร่อยแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ ทำไม่ยากเลยนะคะ แกงเขียวหวานไก่ น่าทานไหมคะ อร่อยและหอมมากค่ะ ฝากกดติดตามอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ